สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา กลุ่มของพวกเรานำเสนอเรื่อง เรื่องราวของมหานครอาเซียน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ประชากรในกรุงเทพมหานครมี ห้าล้านเจ็ดแสนโดยประมาณ และมีประชากรแฝงอีก สาม ล้านกว่าคน รวมประมาณ เก้า ล้านกว่า สถิติชั่วโมงที่คนอยู่บนรถของกรุงเทพมหานครเทียบกันทั้งปีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงต่อปี การจราจรในกรุงเทพมหานครรถติดมาก ขนส่งสาธารณะคนก็แน่น ต้องรอกว่าจะได้ขึ้นก็ต้องเข้าแถวก่อน รถติดถือเป็นเรื่องธรรมดาของคนกรุงเทพมหานคร อาจเป็นเพราะชินไปแล้ว การแก้ปัญหาการจราจรพูดถึงกันมานานมาก แต่ก็ยังแก้ไม่ได้ เพราะคนส่วนใหญ่ต้องการรถยนต์
ครับ จาการ์ตานะครับ ประเทศอินโดนีเซีย ลักษณะพิเศษคือจำนวนประชากรเยอะมาก ตัวเมืองก็มีการขยายออกไปเยอะมากเลย ในขณะที่ระบบขนส่งมวลชนหรือระบบสาธารณะไม่มีหรือมีน้อยมากเลยทีเดียว รถเมล์นั้นมีบ้าง แต่ว่ารถไฟยังไม่มี แต่ว่าปัจจุบันก็กำลังเริ่มสร้างรถไฟฟ้าบนดิน เพื่อที่จะเริ่มขนส่งคนที่จะเข้าออกนอกเมืองเข้าเมืองของจาการ์ตากันมากขึ้น มะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ มหานครอาเซียน เมืองมะนิลาเป็นมหานครผู้คนจำนวนมาก มีพื้นที่เล็กกว่ากรุงเทพมหานคร สองจุดห้า เท่าตัว แต่กลับมีประชากรมากราวถึง สิบสอง ล้านคน เฉลี่ย หนึ่ง ตารางกิโลเมตรมีประชากรมากราวถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คน นับว่าหนาแน่นมากที่สุดในโลก ตัวเลขนี้ยังไม่นับรวมประชากรแฝงที่อาศัยอยู่ในชุมชนแออัดที่อาจมากกว่า หก ล้านคน การสัญจรบนท้องถนนมากไปด้วยปริมาณรถ การจราจรติดขัดโดยเฉพาะเวลาเร่งด่วน มะนิลาสร้างรถไฟฟ้าเป็นแห่งแรกในอาเซียน เพราะอยากลดความแออัด แต่เปลี่ยนไม่ได้เพราะประชากรเยอะมาก ในรถไฟฟ้าก็ยังแออัดเหมือนเดิม เพราะคนยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ปัญหาความแออัดจึงเปลี่ยนแปลงไม่ได้
สิงคโปร์เป็นเมืองมหานครที่สะอาด สวยงาม เพียบพร้อมไปด้วยระบบสาธารณูปโภคอันยอดเยี่ยม การจราจรก็ไม่ติดขัด ส่วนหนึ่งมาจากกฎระเบียบอันเข้มงวด และอีกส่วนหนึ่งมาจากการวางแผนและระบบจัดการเมืองอันยอดเยี่ยม แม้จะเป็นประเทศเกาะขนาดเล็ก แต่มีความหนาแน่นของประชากรมากคือ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร มีประชากรใช้ชีวิตอัดแน่นมากกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย คน แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคในการพัฒนาเมือง สิงคโปร์ได้รับการจัดอันดับเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีอันดับ ยี่สิบห้า ของโลก และอันดับหนึ่งของอาเซียน สิงคโปร์เป็นประเทศแรกที่จะเปลี่ยนขยะให้เป็นแผ่นดิน ขยะทั่วแผ่นดินจะถูกส่งไปโรงงานเผา ไปถมเป็นพื้นที่เกาะเซมาเกา ซึ่งคาดว่าภายใน สิบห้า ปีข้างหน้า สิงคโปร์จะมีพื้นที่เมืองเพิ่มขึ้นจากการถมทะเลถึงร้อยละยี่สิบห้าจากขยะที่พวกเขาทิ้ง
โฮจิมินห์ซิตี้ ประชากรไม่น้อยที่โฮจิมินห์ซิตี้เวียดนามก็มีระเบียบวินัยจะจอดหรือจะลง เลยต้องไม่กีดกันหรือบล็อกทางคนอื่น จากการมีวินัยในการขับขี่ของผู้คน จึงทำให้บ้านเมืองเกิดอุบัติเหตุได้น้อย หรือถ้ามีก็จะไม่รุนแรง มหานครโฮจิมินห์ที่มีประชากรราวเจ็ดล้านห้าแสนคน อยู่ร่วมกันในเมืองใหญ่ที่มีราคาที่ดินสูงมาก จากเมื่อก่อนที่เวียดนามอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆ ก็จะมีการขยายออกไปอยู่รอบนอกเมืองกันมากขึ้นมีการเป็นครอบครัวเดียวมากขึ้น และที่สำคัญ ที่เขาเคยอยู่เป็นบ้านติดๆกัน ไม่มีพื้นที่เขาก็จะอยู่ลักษณะของคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือตึกสูงๆ แล้วที่สำคัญจะต้องมีเช่นสระว่ายน้ำสนามเทนนิสโรงเรียนให้ลูก คือการเหมือนเป็นการสร้าง community ใหม่หรือว่าสังคมใหม่นอกเมืองของโฮจิมินห์ซิตี้ เมืองที่กำลังขยายใหญ่มากขึ้นตามจำนวนประชากร จะทำให้โฮจิมินห์กลายเป็นมหานครแห่งอพาร์ตเมนต์และตึกสูงในไม่ช้าครับ
เวียงจันทน์ ประเทศลาว มีประชากรประมาณ เจ็ดล้านคน และ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนอยู่ในเมืองหลวง เริ่มมีรถติดจากก่อนไม่เคยมี เพราะถนนในเมืองมีน้อย โดยเฉพาะในเวียงจันทน์ อนาคตอาจจะขยายเมือง แต่ตอนนี้ยังไม่มีโครงการ รถเลยติดมาก เพราะทุกคนมีรถส่วนตัว การขับขี่รถจักรยานยนต์ก็อาจไม่ค่อยมีวินัย เพราะทุกคนรีบเหมือนกันหมด ก็เลยทำให้รถติด เมื่อประเทศเปลี่ยนแปลงเมืองหลวงเปลี่ยนตามไปด้วย หลังเข้าเป็นสมาชิกองค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ สปป.ลาว เร่งพัฒนาตัวเองทุกด้าน ตั้งเป้าหมายของประเทศจะต้องหลุดพ้นจากสภาพหรือไม่ก็หาให้ได้ภายในปี สองห้าหกสาม เมืองขยายตัวราคาที่ดินใจกลางเมืองถีบตัวสูงขึ้นไม่เกิน สิบ ปีข้างหน้า พื้นที่กว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ของเกาะดอนจันทน์ ริมแม่น้ำโขงนครเวียงจันทน์จะถูกเนรมิตเป็นสัญลักษณ์แห่งใหม่ของเมืองหลวง และเปลี่ยนให้เวียงจันทน์เป็นมหานครแห่งความทันสมัย เป็นเวียงจันทน์ที่หรูหราอลังการและทันสมัยเทียบเท่ากับแหล่งท่องเที่ยวกับอย่างกับในสิงคโปร์ เมืองที่เงียบสงบและงดงามนี้จะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางธุรกิจและการค้า เปลี่ยนแปลงใหม่อย่างรวดเร็วเกินกว่าคาดเดาได้อีกต่อไป
บันดาร์เซรีเบอกาวัน บรูไน บรูไนดารุสซาลามเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดในอาเซียน คือราว สี่แสนคน ประชากรในเมืองหลวงราวกว่า สองแสนแปดหมื่น บันดาร์เซรีเบอกาวัน มหานครที่ไม่เคยมีปัญหารถติด คนใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ต้องเร่งรีบ หนึ่งในสามเป็นทำงานข้าราชการ ที่เหลือทำงานบริษัทเอกชน ซึ่งทำธุรกิจกับรัฐบาล ชีวิตเรียบง่าย สบาย มั่นคง และปลอดภัย และเพราะชาวเมืองส่วนใหญ่เป็นมุสลิม จึงห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเนื้อหมูโดยเด็ดขาด มหานครที่ไม่มีย่านแสงสี ความบันเทิงยามค่ำคืน เป็นมหานครแห่งความเงียบสงบอย่างแท้จริง มหานครกัวลาลัมเปอร์ มาเลเซีย โดดเด่นด้วยอาคารแฟลตเปโตรนัสความสูง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร ใต้ตึกหอคอยคู่แห่งนี้คือพลเมืองอันหลากหลายชาติพันธุ์ เชื้อชาติมาเลเซียประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมด สามสิบ ล้านคน หนึ่งในสี่เป็นชาวเป็นชาวจีน ที่เหลือเป็นเชื้อชาติอินเดียและอื่นๆร่วมกัน พลเมืองราว สอง ล้านคน ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ไม่แปลกที่ป้ายกำกับราคามีภาษากำกับทั้งสามภาษา คือภาษามาเลย์ ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน มหานครกัวลาลัมเปอร์จึงเป็นมหานครแห่งความหลากหลายชาติพันธุ์
ประโยชน์จากการชมเรื่องมหานครอาเซียน หนึ่ง ทำให้ทราบถึงปัญหาการจราจรของประเทศอื่นๆ สอง ทำให้ทราบความเป็นอยู่ของแต่ละประเทศ สาม ทำให้ทราบวิธีการเดินทางของผู้คนในประเทศ สี่ ทำให้เห็นถึงจิตสำนึกของผู้คน ห้า ทำให้ทราบถึงการพัฒนาของแต่ละประเทศในอนาคต หก ทำให้ทราบว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีรถติดเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน เจ็ด ทำให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงในอดีตจนถึงยุคปัจจุบัน แปด ทำให้ทราบว่าผู้คนแต่ละประเทศมีการใช้รถยนต์เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เก้า ทำให้ทราบการใช้ชีวิตการอยู่ร่วมกันของหลากหลายชาติพันธุ์ สิบ ทำให้ทราบความแตกต่างระหว่างเมืองที่พัฒนาแล้วและเมืองที่ยังไม่ได้พัฒนาค่ะ
ข้อดีในอีกสิบปีข้างหน้าคุณภาพชีวิตของคนในแต่ละประเทศจะดีขึ้น การจราจรที่ติดขัดอย่างมากในแต่ละประเทศจะลดน้อยลง ทำให้ผู้คนมีความสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้น ข้อเสียในอีกสิบปีข้างหน้าอาจทำให้ผู้คนต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นหรือค่าครองชีพในแต่ละประเทศสูงขึ้นตามไปด้วย